สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่ ทำแปลงเกษตรพอเพียง เดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพันภพอุ่นเสียม ผอ.กกท.ภาคสี่ สงขลา ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางเพจมหานครหาดใหญ่นิวนะคะ ท่านบอกกับทางเพจว่าท่านได้เดินตามในหลวงรัชกาลที่ เก้า เศรษฐกิจพอเพียง และรัชกาลที่ สิบ ค่ะ หลังจากที่เกิดสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทย ด้านการกีฬาเราก็ยังทำงานตามปกติค่ะ ส่วนที่เสริมเข้ามาก็คือการเกษตร ซึ่งอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ความจริงแล้วพอเราสร้างขึ้นมา พนักงานที่นี่ สี่สิบถึงห้าสิบ คน มีอาหารการกินพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆ หลังจากเลิกงานนะคะ มีตั้งแต่ปลูกมะเขือพริกขี้หนู ข้าวโพด ตะไคร้ มะนาว ผักบุ้ง มะละกอ แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งสามารถนำมาเป็นอาหารได้เลยนะคะ ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นั่นก็คือสตอนั่นเองนะคะ การกีฬาภาคสี่ค่ะ เรามีแนวความคิดว่าจะปลูกสตอบริเวณพรุค้างคาวนะคะ เนื้อที่ เจ็ดสิบเก้า ไร่ ประมาณ หนึ่งร้อย ต้นนะคะ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ นั่นก็คือสตอนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังเป็นร่มไม้ แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้ด้วยนะคะ และเพื่อให้เกิดความสมดุลในสนามกีฬาด้วย คือผลพลอยได้ของสนามกีฬาพรุค้างคาวภาคสี่ภาคใต้ค่ะ
ต้องใช้ เอ่อตามในหลวงรเก้านะครับเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่สิบ หลังจากที่เกิดสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งแพร่ระบาดขณะนี้ ในส่วนของการกีฬาประเทศไทยจริงๆในนโยบายด้านการกีฬาเราก็ยังทำงานตามปกติ นะครับแล้วก็ส่วนที่เสริมเข้ามาก็คือ เอ่อการเกษตรซึ่งอาจจะมองว่าเล็กๆน้อยๆแต่ความจริงแล้วพอเราสร้างเนี่ย พนักงานที่นี่ สี่สิบห้าสิบ คนก็สามารถที่จะ มีอาหารการกินพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆหลังจากเลิกงานนะครับเราก็มี มีทั่วไปตั้งแต่ข้าวโพดมะเขือพริกขี้หนูตะไคร้ทุกอย่างนะครับผักบุ้งทุกอย่างก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ สามารถที่จะ เอ่อนำเป็นอาหารได้ ส่วนสตอเนี่ยการกีฬาประเทศไทยภาคสี่เรา มีแนวความคิดว่าจะปลูกสตอ บริเวณพรุค้างคาวเจ็ดสิบเก้าไร่เนี่ยประมาณร้อยต้น เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของคำว่าภาคใต้ก็คือสตอด้วย นะครับแล้วก็จะเป็นร่มไม้ แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจด้วยของภาคใต้เวลา อันนี้เราไม่พูดเล่นๆนะครับว่าฝักหนึ่งประมาณสิบห้ายี่สิบบาทด้วยซ้ำไปแต่ว่าเป็นเพื่อเพื่อ ให้เกิด ความสมดุลในสนามกีฬาด้วยนะครับก็คงสิ่งที่ดีกับกับการกีฬาเราคงไม่มุ่งในเรื่องของกีฬาก็คือกีฬาอยู่แล้วแต่ว่านี่คือผลพวงผลพลอยได้นะครับของการกีฬาประเทศไทยภาคสี่ ทุกครั้งคราวครับ
ค่ะ